ปังจนติดเทรนด์เว่ยป๋อ ไมค์ พิรัชต์เก่งสร้างเรื่องหลังทำแบบนี้ที่เมืองจีน เป็นเรื่องราวดีๆที่ถูกแชร์ต่อในโลกออนไลน์เว่ยป๋อแอปพลิเคชันของจีน โดยล่าสุดแฟนเพจด้อมจีน ด้อมจีน ติ่งจีน ซีรีส์จีน ศิลปินจีน รักทุกอย่างที่เป็นจีน ได้นำเรื่องราวดังกล่าวมาโพสต์พร้อมแคปชั่นว่า ชาวเน็ตจีนออกมาชื่นชม แฮชแท็ก ไมค์แองเจโล ไมค์ พิรัชต์เกี่ยวกับความพยายามในการจำเนื้อเพลง ที่ขึ้น stage แข่งในคืนนี้ทางรายการ Call Me by First Season สอง หลังมีภาพกระดาษเนื้อร้องออกมา ซึ่งไมค์จดด้วยพินอิน เพื่อให้ออกเสียงได้ถูกต้อง แทนที่จะจดด้วยการเทียบเสียงภาษาไทยแบบตอนช่วงแรกๆที่เข้าไปทำงานในจีน รวมถึงจำนวนที่ไมค์จดพินอินนั้นดูน้อยลง นั่นหมายถึงภาษาจีนของเขามีความพัฒนากว่าเมื่อก่อน นอกจากนี้ผู้คนยังชมถึงความสามารถและการแสดงในเพลงดังกล่าวอีกด้วย ว่าทำได้ดีมากๆ ทุกคนสามารถไปให้กำลังใจหนุ่มๆกันได้ทางช่องแมงโก้นะคะ ปอลอลงคลิป stage ในข่าวในคอมเมนต์